สวัสดีครับสาระพันคลิปมาต่อโซนิกกันนะครับ จากคลิปที่แล้ววงจรจุดระเบิดนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรได้ทั้งสีสายไฟ นะครับกล่องโซนิกมี4สาย ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ อย่างที่เตือนไว้นะครับเวลา เกิดเหตุต้องไปจอดโรงพักก็ต้องถอดออกนะครับ หายนะครับกล่อง สีสายไฟก็มีสาย pulser สายไฟเลี้ยง pulser คอยน้ำเงินเหลืองไฟเลี้ยงดำ นะครับ ซึ่งมาจากสวิตช์กุญแจนะครับ pulser น้ำเงินเหลือง G เขียว ground นะครับสายดินนะครับแล้วก็ออก ดำเหลืองไปที่คอยหัวเทียน แปลงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ส่งไปที่หัวเทียน เราก็ใกล้จะจบแล้วนะครับต่อไปเป็นวงจรที่น่าสนใจวงจรสตาร์ทมือสตาร์ทไฟฟ้านะครับ ต้องขออภัยขุกขักขุกขักนะครับก็เนื่องจาก สุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ห่างหายห่างนิดนึงนะครับไป หาหมอไปอะไร มีหมอเป็นเพื่อนแล้วนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับบางทีเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ทำให้เรา มันไม่ smooth นะครับชีวิตไม่ smooth เลยช่วงนี้นะครับ วงจรสตาร์ทโซนิก กรณีที่ ทำไมเขาต้องมาโชว์ในเมื่อการหลักการวงจรไม่ว่าจะค่ายไหนเหมือนกันนะครับ แต่เผอิญว่ารถรุ่นนี้มันมีคลัตช์มือนะครับ เขาออกแบบมา ให้ กรณีเครื่องยนต์ดับอยู่ในตำแหน่ง เกียร์อื่นนะครับที่ไม่ใช่เกียร์ว่างนะครับ ไปดับอยู่ไฟแดงเกียร์2 3 4เกียร์1 2 3 4 5นะครับจะ ปกติแล้วมันจะสตาร์ทได้เฉพาะเกียร์ว่างนะครับมาตรฐานความปลอดภัย แต่ทีนี้ในเวลาฉุกเฉินเร่งรีบ ถ้ารถมันไปดับ เขาก็ออกแบบวงจรนี้มาเผื่อ ให้สตาร์ทได้ทุกเกียร์นะครับ ด้วยการต่อสวิตช์ที่คลัตช์มือ นะครับ มาดูวงจร อธิบายวงจรแล้วพร้อมสีสายไฟนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้เบาะนะครับ แบตเตอรี่ก็จะนอนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีฟิวส์หลักฟิวส์รอง วงจร สตาร์ทนี่จะใช้ไฟที่ออกมาจากฟิวส์หลัก 15 แอมป์นะครับ สังเกตว่า จากไฟแบตเตอรี่มันจะมีสายอีกเส้นหนึ่งต่อไปรอแล้วนะครับสายสีแดงเส้นใหญ่นะครับ เพราะว่ามอเตอร์สตาร์ทนี่ กิน กระแสเยอะนะครับก็ต้องใช้เส้นใหญ่นะครับสีแดงเห็นไหมครับต่อไปรอที่หน้า contact อยู่ในรีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทก็คือถ้าไม่สั่งงานมันก็ไฟก็จะข้ามไปไม่ได้นะครับ ถ้าข้ามไปได้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่จะต่อไปมอเตอร์ สตาร์ทที่อยู่ ติดตั้งอยู่ เครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นแดงขาวนะครับ เส้นใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อไป ตัวมอเตอร์สตาร์ท ขันน็อตก็คือลง ground ในตัวนะครับ ต่อไปอย่างนี้ มันไปไม่ได้นะครับรีเลย์ปกติหน้า contact มันจะไม่ติดไม่สัมผัสกันนะครับกินกระแสเยอะ เขาจะใช้ การควบคุมจากสวิตช์ ที่กินไฟน้อยก็คือสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อจะดูดหน้า contact ให้มัน หน้า contact มันต่อเป็นสะพานถึงกันนะครับ วงจรควบคุม ก็คือ เส้นเล็กตรงนี้นะครับ ก็จะต่อมาผ่านฟิวส์ สีแดงเหมือนกันนะครับ ผ่านฟิวส์หลัก 15 แอมป์ ออกจากฟิวส์ก็เป็นแดง แล้วก็ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับเขาเขียนว่าสวิตช์จุดระเบิดให้เข้าใจนะครับอันเดียวกันนะครับ สวิตช์ กุญแจ ออกจากสวิตช์กุญแจเป็นดำนะครับ เป็น main ดำ โซนิกมี main 2สีนะครับสีดำ แล้วก็ขาวเขียวนะครับ ออกจากฟิวส์หลัก ไปเปิดใต้เบาะเห็นฟิวส์2ตัวนะครับฟิวส์หลัก 15 แอมป์นี่ฟิวส์รอง 10 แอมป์นะครับ ใช้ผ่านฟิวส์ 10 แอมป์ก็พอนะครับ เพียงพอที่จะไปสร้างสนามแม่เหล็กนะครับให้ contact นี้มันทำงานนะครับ สาย main สีดำนี่มันมีไม่กี่จุดนะครับมีวงจรจุดระเบิดจุดหนึ่งนะครับ แล้วผ่านฟิวส์รอง 10 แอมป์นี่เป็น ขาวเขียวนี่ใช้ไฟสัญญาณทั้งหมดนะครับแม้แต่วงจรสตาร์ทนะครับรวมวงจรสตาร์ทด้วยนะครับ ไฟสัญญาณก็มี ไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตร เกวัด น้ำมัน มีเกมีอะไรอีก นะครับก็จะใช้ main สายสีนี้ไม่งงนะครับเพราะว่าถ้าดูรู้สึกว่าจะ อันนี้เป็นคลิป replay เคยลงไปแล้วนะครับ main โซนิกเป็นสีนี้นะครับขาวเขียว แต่ก่อนที่จะเป็นขาวเขียวเพียงแค่ ผ่านมาจากสวิตช์กุญแจเนี่ยเป็นดำมาก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาที่ฟิวส์รองที่อยู่ใต้เบาะ วางอยู่คู่กันกับฟิวส์หลักนะครับ วงจรมันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย จากสวิตช์กุญแจลากสายมาที่ฟิวส์ ใต้เบาะนี่มันไกลนะครับ แต่ไม่เคยเจอปัญหาสายขาดในนะครับเส้นนี้ ก็พอผ่านฟิวส์แล้วก็เป็น ผ่านฟิวส์รอง 10 แอมป์แล้วก็เป็น main นะครับ จุดนี้แหละครับก็จะเอาไปใช้ในวงจรสัญญาณต่างๆก็คือ สาย main ก็คือ ขาวเขียวนะครับ ส่วนมากแล้ว Honda จะเป็นดำใช่ไหมครับ แต่โซนิกก็เป็นดำอยู่นิดนึงนะครับเอาไปใช้นิดนึงมี2จุดก็คือจุดนี้แล้วก็ ต่อจากตรงนี้ต่อแยกเป็น3แยกไป ก็ต่อหลังสวิตช์กุญแจทั้งหมดนะครับไปใช้ในวงจรจุดระเบิดจุดเดียวกับ แค่นั้นเองนะครับสายสีดำ อันนี้ก็มีไฟ 12 โวลต์นะครับสีดำแล้วก็ผ่านฟิวส์ก็เป็น ขาวเขียวเป็น main นะครับไปเปิด ไปดูไล่วงจรไฟเลี้ยวไปดูที่รีเลย์ไฟเลี้ยวก็จะมีสายสีนี้นะครับขาวเขียว ไปดูที่แตรก็จะมีสายสีนี้นะครับ อาจจะทำให้ท่านงงให้เข้าใจนะครับว่านี่เป็นเมนอีกเส้นหนึ่ง เปลี่ยนสีทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็เพื่อให้ง่าย แล้วก็ถูกต้องตามหลักวิศวกรนะครับ ก็เลย เมื่อผ่านอุปกรณ์มันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ สรุปว่าเมนขาวเขียวนะครับ ขาวเขียวก็จะต่อไปที่สวิตช์สตาร์ทนะครับ สวิตช์สตาร์ทก็คือ สวิตช์แฮนด์ ข้างขวาปุ่มเล็กๆเหมือนสวิตช์แตรนะครับ พอกดสตาร์ทปุ๊บนะครับ ซึ่งมันกินไฟไม่เยอะมันก็ไม่มีผลนะครับปุ่มเล็กๆปุ่มสตาร์ทเล็กๆนี่ก็พอ ไฟก็ จากขาวเขียวก็ผ่านสวิตช์สตาร์ทเสร็จเปลี่ยนสี เป็น เหลืองแดงนะครับเหลืองแดงเหลืองแดงก็จะวิ่งไปที่ ขดลวดอยู่ในรีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทก็จะมี4เส้นใช่ไหมครับ main 2เส้นที่ต่อไปมอเตอร์เข้ากับออกนะครับ ตัวนี้ควบคุมสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ต่อออกมาเพื่อจะลงกราวเป็นเขียวแดงนะครับ เข้าเหลืองแดงออกเขียวแดงนะครับ รีเลย์สตาร์ทโซนิคนะครับ จำสีสายไฟด้วยนะครับ ถ้าไม่จำก็ต้องกลับมาเปิดดูคลิปใหม่นะครับ เหลืองแดงเข้า พันเข้าไปในขดลวดสร้างเพื่อจะสร้างสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact นะครับ ออกเป็นเขียวแดง วงจรเดิมๆไม่มีคลัตช์ถ้าเป็นรถไม่มีคลัตช์ก็จะวิ่งไปที่ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับลง ground ที่เกียร์ ครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ทำงาน ไฟก็ไปที่มอเตอร์สตาร์ทนั่นเองแต่ทีนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อกี้นะครับ กรณีรถ มันไปดับฉุกเฉินอยู่ในพื้นที่เราจะตกใจนะครับไฟแดง ข้างหลังบีบแตรไล่บีบแตรไล่อย่างนี้นะครับ รถมันดับ ก็มันติดเกียร์อยู่มันไม่ใช่เกียร์ว่างมันสตาร์ทไม่ได้นะครับเขาก็เลยออกแบบมานะครับ ด้วยการต่อไปที่สวิตช์คลัตช์มีสวิตช์คลัตช์นะครับถ้ากำคลัตช์สวิตช์ตัวนี้แตะลง ground ได้นะครับ พร้อมกับกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ กำคลัตช์แล้วกดสวิตช์สตาร์ทไฟก็ลง ground สร้างสนามแม่เหล็กได้เหมือนกันไม่ต้องผ่านไปเกียร์ว่างนะครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ นะครับ วงจรเป็นแบบนี้นะครับเขาก็เลยต้องมาใส่ไดโอดกั้นไฟนะครับ ไฟจะวิ่งได้ทางเดียวนี่นะครับผ่านไดโอด กรณีอยู่เกียร์ว่างก็ เห็นไหมครับเขียวแดง ผ่านไดโอดเปลี่ยนสีอีกแล้วนะครับ LG Light Green นี่คือเขียวอ่อนแดงนะครับ เขียวอ่อนแดงสายสีเขียวอ่อนแดงผ่านไดโอดไดโอดติดตั้งอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับอยู่ในตัวรถแหละจุดใดจุดหนึ่ง สำหรับโซนิกสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทเท้าไม่มีนะครับ ก็ ผ่านสวิตช์ไฟเกียร์ว่างลง ground ครบวงจรนะครับ แล้วตรงนี้ต่อหลอดไฟ เกียร์ว่าง โชว์ให้เห็นนะครับ แล้วทำไมเขาต้องใส่ไดโอด ถ้าไม่ใส่ไดโอด ไฟมันจะย้อนนะครับ ไฟจะย้อนไปหลอดไฟเกียร์อื่น นะครับ อันนี้กันไว้ไม่ให้กาวนะครับ กาววิ่งย้อนไปหา ยังไงเดี๋ยว ครับ ตอนอบรมไม่มีบอกนะครับอันนี้ผมแกะวงจรและอธิบายเองนะครับตามความเข้าใจของผม ไดโอดต่อไว้ทำไมนะครับ ไฟเกียร์อื่นนะครับ ชุดสวิตช์เกียร์ว่างเนี่ยมันจะมี สายไฟเกียร์อื่น มารวมอยู่ด้วยนะครับ1 2 3 4 5นะครับ ถ้าไม่ต่อไดโอดนี่ กันไว้ตรงนี้นะครับ ไฟก็จะย้อนนะครับ1 2 3 4 5มันจะต่อมารวมกันตรงนี้นะครับ ตรงที่สวิตช์เกียร์ว่างนะครับถ้าเราไปเข้าเกียร์หนึ่งมันก็จะไปแตะที่ตำแหน่ง สายเกียร์หนึ่งสายเกียร์หนึ่งเป็นสีอะไรก็ไม่ต้องจำ ดูหน้างานนะครับเกียร์สองอีกสีหนึ่งเกียร์สามอีกสีหนึ่งเกียร์สี่เกียร์ห้า คนละสีนะครับ แล้วทีนี้ถ้าไม่ต่อไดโอด ไฟมันจะย้อนกลับถ้าเราไปกำคลัตช์เนี่ย ไฟที่มันผ่านหลอดมานะครับ ผ่านหลอดไฟสัญญาณ หลอดไฟเกียร์ที่เรือนไม้นะครับเป็นไฟบวกวิ่งลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ต่อไดโอดกั้นไดโอดคือให้ไฟวิ่งได้ทางนี้ทางเดียวนะครับ ย้อนกลับไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีไดโอดไฟมันก็จะย้อนไปเวลาเรากำคลัตช์มันก็จะช็อตนะครับช็อตกับ ground ช็อตกับโครงนี้นะครับ ทำให้ฟิวส์ขาดอะไรอย่างนี้นะครับวงจรไม่ถูกต้องนะครับก็คือต่อไดโอดไว้ กั้นเฉยๆก็ไฟก็วิ่งได้ปกติไดโอดติดตั้งตรงไหนเดี๋ยว จะดูเปิดให้ดูนะครับ ก็คือ วิศวกรเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับจำเป็นต้องมีไดโอดนะครับ เข้าใจวงจรนะครับ ถ้าไม่มีเกียร์ว่างถ้าออกแบบสมมุติว่าตัดส่วนนี้ไปเลยนะครับจาก สายเขียวแดงนี่นะครับไปถึงเกียร์ว่างตัดทิ้งไปเนี่ยสตาร์ทได้ทุกเกียร์ ก็ได้เช่นกันนะครับกำคลัตช์แล้วสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับตัดออกได้นะครับ modify นี่นะครับ เกียร์ว่างก็สตาร์ทได้เกียร์ไหนก็สตาร์ทได้นะครับตัดออกเลยอย่างนี้ก็ได้ เวลาตรวจสอบนะครับ เวลาตรวจสอบก็ไล่ทีละจุดนะครับ กำคลัตช์สตาร์ทแล้วสวิตช์มันโดนฝนโดนแดดนี่ สวิตช์มันบอบบางอาจจะบอบบางนะครับก็ฉีดโซนแอกฉีดน้ำมันครอบจักรวาลกัดตะกันหน่อยนะครับ กำแล้วกดปุ่มสตาร์ท สมมติไม่ต่อเอาเกียร์ว่างนะครับ รีเลย์สตาร์ทดังแก๊กแล้วมอเตอร์ยังไม่หมุนนี่ก็ต่อตรงนี้เลยนะครับต่อทดสอบมอเตอร์เสียไหมนะครับ หาคีมถ่างคีมหุบนะครับแตะเลยแตะกดให้แรงนะครับ พอรู้ว่ามอเตอร์หมุนก็พอนะครับ กดแล้วมอเตอร์หมุนแต่พอ ตรวจสอบวงจรกดสตาร์ท กดสตาร์ทแล้วกำคลัตช์นะครับ รีเลย์ดังแก๊ก แต่มอเตอร์ไม่หมุนนี่แสดงว่าวงจรนี้ทำงานปกติ รีเลย์ทำงานแล้วหน้าสัมผัสรีเลย์ไม่แตะกันนะครับก็คือรีเลย์เสียนะครับ แต่ถ้ากดแล้วมันไม่มีเสียงอะไรตอบสนองเลยกดสตาร์ทกำคลัตช์ เฉยนะครับ ก็ต้องมาดูที่สวิตช์สตาร์ทตัวนี้นะครับที่แฮนด์นะครับ แล้วก็สวิตช์คลัตช์นะครับ การตรวจสอบนะครับ ไดโอดก็คือกั้นไฟนะครับ ไม่ให้ไฟจากเกียร์อื่นไปลงกาวนะครับเดี๋ยวมันช็อตนะครับ ก็ไปดู ไดโอดอยู่ตรงไหนของรถนะครับ อันนี้นะครับไดโอด ขามันจะเอียงเหมือนรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วเขาก็จะ ติดตั้งอยู่ในชุดสายไฟแบบนี้นะครับ อยู่แถวไหนเนี่ยมองด้วยภาพก็คือมันเขาจะพันเทป เห็นไหมครับพันเทป ติดกับชุดสายไฟเลยตัวนี้ไดโอดถอดได้นะครับ ถอดออกมาวัดนะครับ มัลติมิเตอร์ตั้งเล้ง วัดความต้านทานนะครับ R คูณ 10 ก็พอนะครับ เข็มมิเตอร์ต้องขึ้นได้ข้างเดียวนะครับ ขึ้นได้ข้างเดียวแสดงว่าไม่เสีย ถ้าวัดแล้วขึ้นสองข้างคือไดโอดเสีย วัดแล้วไม่ขึ้นสักข้างนะครับสลับขั้วมิเตอร์นะครับ ไดโอดเสียนะครับ ก็เปลี่ยนไดโอดนะครับ กรณีรถ สตาร์ทมือเพราะโซนิกมันเป็นรถใช้คลัตช์มือนะครับไม่ใช่คลัตช์อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็มีติดปัญหาอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับ จบโซนิกนะครับ หลักๆก็คือมี main 2สีนะครับสีดำกับขาวเขียวแล้วก็สวิตช์สตาร์ทมือนะครับน่าสนใจ เดี๋ยวจะงงว่าอะไรอยู่ที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับ ก็คือสวิตช์คลัตช์นะครับสวิตช์คลัตช์มีผลกับเอามาช่วยวงจรสตาร์ทกรณีรถติดเกียร์นะครับสตาร์ทได้ทุกเกียร์ สตาร์ทมือนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่รุ่นต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ